มามาวางตรงนั้น
爹，
สิ่งเหล่านี้คือสินสอดของฉัน นี่ไม่ใช่ของแม่ที่มีอายุสั้นของเจียงซื่อหยวนเหรอ ที่เหลือเหรอ โรเอ๋อตอนนี้เธอเป็นบุตรสาวคนโตของตระกูลเจียง สิ่งเหล่านี้ไม่ให้เธอ หรือจะให้กับคนที่เสี่ยวเคออ้ายที่คบกัน เจียงซื่อหยวน งานแต่งงานครั้งนี้ แม้แต่ไทโฮ่และเทียนเซี่ย ก็จะมาเป็นเกียรติในงาน โรเอเธอกับคู่มั่นในอนาคต ต้องทำให้ดีที่สุด ตระกูลเจียงของเรา แน่นอนว่าจะใช้โอกาสนี้ ประสบความสำเร็จอย่างสูง เจียงซื่อหยวนตอนนี้น้ำหนักตัวมากเหมือนหมู โรเอ๋อเธอจะต้องมาแทนที่ไทโฮ่ในเรื่องความชอบของเธอ ในอนาคตเธอจะเป็นที่ชื่นชมของทุกคน สาวผู้มีสถานะสูงส่ง ฉันได้ส่งคนไปเชิญเธอแล้ว ฉันจะทำให้ไทโฮ่และเจ้าชาย เกลียดชังเด็กที่เกิดเมื่อยังไม่ได้แต่งงานนี้อย่างสิ้นเชิง เสี่ยวเคออ้ายที่มีนิสัยเจ้าชู้ ในที่สุดฉันก็แอบออกมาได้ คุณตาที่ไม่ดีต่อแม่อยู่ที่ไหนนะ ให้เงินเงินไปสืบข่าว ให้แม่เตรียมตัวให้พร้อม เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ขอบคุณลุงที่ช่วยฉัน แม่บอกว่า น้ำหยดหนึ่งควรตอบแทนด้วยน้ำผู้ใหญ่ ลุงหล่อ นี่เรียกว่านาฬิกาโรเล็ก สามารถดูเวลาได้ ฉันให้เธอนะ ฉันจะกลับบ้านแล้ว นี่ไม่ใช่เมื่อหกปีที่แล้ว โดยผู้หญิงอ้วนคนนั้น ไอ จี โอ สีฟ้าทางซ้ายใช่ไหม ไอ จี โอ สีฟ้าที่ย้ายหนีไปใช่ไหม เทียนเซี่ย ข้าพเจ้าเพิ่งจะคิดจะพูด เด็กคนนี้มีดวงตาและคิ้ว ตอนนี้เธอมีหน้าตาคล้ายกันมาก จะเป็นไปได้ไหมว่าเป็นลูกของผู้หญิงอ้วนคนนั้น เป็นไปไม่ได้ ครอบครัวหลี่ของฉันแบกรับคำสาปขาดแคลนทายาท นางสาวอ้วนจะเป็นไปได้อย่างไร ที่จะตั้งท้องลูกของฉันได้ง่ายๆ สู้ๆนะคุณสาว
小姐，加油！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 
ทำไมถึงพูดถึงเงินล่ะ แม่ เสี่ยวเคออ้ายไปที่เมืองมา ทุกคนบอกว่าราชินี เป็นหญิงชราคนนั้นที่ดีต่อคุณมาก ยังต้องไปงานแต่งที่บ้านเจียง ข้อมูลของคุณมีประโยชน์จริงๆ พอดีว่าจะได้อยู่ต่อหน้าไทโฮ เปิดเผยหน้าตาที่แท้จริงของครอบครัวเจียง ฉันยังเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง ลุงที่หล่อมาก ถ้าเขาเป็นพ่อของเสี่ยวเคออ้ายก็คงจะดีนะ เด็กน้อยอายุน้อย ยังรู้จักชื่นชมผู้ชายหล่อๆอีกด้วย คุณเจียง มาต่อกันเถอะ โอเค สู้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 แม่สู้สู้ยินดีด้วยคุณเจียงลดน้ำหนักสำเร็จ ว้าวว้าวว้าวทำไมถึงไม่รู้จักแม่แล้วล่ะ แม่ คุณลดน้ำหนักลงแล้วยังดูดีกว่า นางฟ้าในหนังสือนิทานอีกนะ ความพยายามมีประโยชน์จริงๆ ที่รัก พรุ่งนี้บ้านเจียงมีความสุขใหญ่ พวกเราต้องทำให้พวกเขาอลหม่าน
天翻地覆
ดีดีดี ดี
哎呀，真不错呀，
看起来真般配，
对吧？真好看
才女貌，天生一对啊！
ไม่มีที่ดิน ลูกสาวของผู้มีพระคุณของข้าเจียงซื่อหยวนทำไมถึงไม่อยู่ที่นี่ กลับไปเถอะไทโฮ่เจียงซื่อหยวนผู้หญิงคนนั้นอ้วนเหมือนหมู ไร้ยางอาย หกปีที่แล้ว ร่วมรักกับผู้ชายในกองศพ และให้กำเนิดเด็กน่ารักสามคน เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมของครอบครัว ข้าได้ไล่เธอออกจากบ้านแล้ว กองศพเมื่อหกปีที่แล้ว นี่มันลูกสาวคนโตของตระกูลเจียงจริงหรือ ก็คือผู้หญิงอ้วนคนนั้น เป็นไปไม่ได้ ผู้มีพระคุณของข้า ในตอนนั้นเธอมีคุณธรรมสูงส่ง รูปร่างงามและมีเสน่ห์ ลูกสาวของเธอ โดยธรรมชาติแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะตกต่ำถึงขนาดนี้ พูดพูด มันไม่ใช่ตระกูลเจียงของพวกคุณหรือ มุ่งหวังมรดกของผู้มีพระคุณ ร่วมมือกันฆ่าลูกสาวของผู้มีพระคุณ ไทโฮ่โปรดสงบสติอารมณ์ ข้าได้ส่งคนไปเชิญพี่สาวแล้ว พี่สาวจะมาถึงในไม่ช้า เทียนเซี่ยได้ตรวจสอบให้ชัดเจนแล้ว ท่านได้พบกับแม่ของเด็กคนนั้นวันนี้ ก็คือคนที่ถูกไล่ออกจากบ้าน เจียงซื่อหยวน เจียงซื่อหยวน คุณพูดว่าอะไร พวกเจ้าก่อนเข้าไป เก้าสิบห้า แม่ใส่กระโปรงวันนี้สวยมาก ไม่สะดวกที่จะทุกคน ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน พวกคุณแค่ทำให้บ้านเจียงวุ่นวายเถอะ จดจำไว้ มีแม่คอยช่วยพวกคุณอยู่ ใช่ แม่ ไปกันเถอะ เทียนเซี่ย ไม่มีข้อสงสัยเลย ดูเหมือนว่าลูกคนนั้นจะเป็นของคุณ ผู้หญิงเจ้าเนื้อ ถือว่าคุณมีความรู้สึกบ้าง ไม่ได้เลี้ยงลูกของข้าผิดเพี้ยน ดูจากความเป็นเด็กของพวกเขา ข้าจะปกป้องคุณในที่สาธารณะ ให้คุณมีหน้ามีตาบ้าง เจ้าบ้านเจียงใจกล้ามาก กล้าที่จะทำเรื่องนี้ในงานแต่งงาน ทำการลอบสังหารรองราชินีและเจ้าชายอย่างโจ่งแจ้ง ไทโฮ่ถูกใส่ร้าย แม้ว่าจะให้ข้าหนึ่งร้อยความกล้าก็ตาม ข้าก็ไม่กล้าเลยไทโฮ่ หยุดหยุดเฮ้อ หรือว่าสามคนนี้ล้วนเป็นลูกของข้า แม่บอกว่าเธอพาพวกเราไปหาน้าสาวที่ไม่ดี งานแต่งที่จะเติมความสุข ไทโฮ่ท่านดู พวกเขาสามคน ก็คือเสี่ยวเคออ้ายที่เจียงซื่อหยวนให้กำเนิด ช่างเป็นการกระทำที่น่าอับอายจริงๆ ทั้งหมดเสี่ยวเคออ้าย ไทโฮ่ เทียนเซี่ย ข้าพเจ้ามีข้อเสนอหนึ่ง รอให้เจียงซื่อหยวนมาถึงก่อน ก็จะทำให้พวกเขาสี่คนจมลงไปในบ่อ เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมของบ้าน ปูเลว เจ้าก็รู้สึกผิดอยู่ใช่ไหม กลัวว่าเราจะบอกยาย เจ้าทำร้ายแม่ แม่ทั้งน่าสงสารจริงๆ ยาย เจ้าแน่ใจว่าจะต้องคอยสนับสนุนแม่ฉันนะ ดีๆ ความเฉลียวฉลาดนี้ ช่างมีจริงๆ สมัยก่อนนั่นคือคุณงามความดีของผู้มีบุญของข้า พูดถึงเจียงมีเถียน คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะใจร้ายเช่นนี้ พูดหรือเปิดปาก จะต้องทำให้เด็กที่น่ารักเช่นนี้ กับลูกสาวแท้ๆของตนเอง จมลงในบ่อ ไทโฮ่ ข้าพเจ้ากลัวว่าจะไปรบกวนท่าน ไทโฮ่ท่านอย่าขุ่นเคืองเลย เด็กๆอย่ากลัว บอกข้าพเจ้าด้วย แม่จะมาถึงในไม่ช้า ตาแก่ เอไอยาย ก็คือพวกเขาแย่งของจากยาย ให้ผู้หญิงเลวทำสินสอด ยังไล่แม่ออกจากบ้าน เจียงเหยาหยวน เจียงโร่โร่ พวกคุณมีความกล้าจริงๆ กล้าหมายตาไปที่คุณพระเจ้าของฉัน มรดก่อ ไทโฮ่โปรดสงบอารมณ์ ข้าหญิง ข้าหญิงเห็นพี่สาว อ้วนเหมือนหมู เสื้อผ้าสวยหรูเหล่านั้น ชุดกับเครื่องประดับ เธอก็ไม่สามารถแต่งตัวได้ จึงยืมมาใช้บ้าง ไทโฮ่ ท่านไม่สามารถเพราะเธอเป็นลูกสาวของผู้มีพระคุณท่าน ท่านจึงเอาใจเธอขนาดนี้ได้ ไทโฮ่ ข้าจะมรดกของหญิงที่กบฏนั้น และรางวัลของท่าน ที่ให้โร่โร่ มีเหตุผล หกปีที่แล้ว หญิงที่กบฏนั้น กล้าทำร้ายด้วยอาวุธ ทำร้ายบุตรของข้า ข้าจึงไล่เธอออกจากบ้าน ไทโฮ่ พูดเหลวไหล นั่นเป็นเพราะคุณผู้หญิงเลวนี้ ไล่แม่ ไปแต่งงานกับคนแก่ที่ใกล้ตาย แม่จึงเริ่มต่อต้าน แม้ว่าผู้หญิงอ้วนคนนั้นสมควรตายหลายครั้งหลายครา เด็กที่เกิดมาในวันนั้น กลับทำให้หัวใจของข้าหลงรัก มีเสน่ห์แบบที่ข้าสมัยก่อน ใช่แล้ว แม้ว่าเจียงซื่อหยวน จะอ้วนท้วน สิ่งที่พระราชาประทานให้เธอ พวกเจ้ามีชีวิตกี่ชีวิตกล้าทวงกลับ ไทโฮ่ เจียงซื่อหยวนคือพี่สาวของข้า เจียงจือยังยินดีช่วยเธอหาคู่ เรากำลังคิดถึงเรื่องสำคัญในชีวิตของพี่สาว ถ้าเจียงซื่อหยวนแค่เดิน แผ่นดินก็ต้องสั่นสะเทือนสามครั้ง เสี่ยวรู้เหมือนวันนี้ ปัจจุบันยิ่งไปมีสัมพันธ์กับผู้ชายและตั้งครรภ์ ต้องรู้สึกอับอายเองแน่ๆ ไม่กล้ามาเผชิญหน้ากับไทโฮ่ เจ้ากล่าว ใครพูดว่าข้าอ้วนเหมือนหมู ไม่กล้าให้ใครเห็น เธออาจจะผอมลงไปแล้ว เจียงซื่อหยวนกลับมาเพรียวขึ้น กลับสวยงามขนาดนี้ ดูเหมือนว่าหลานชายของข้าจะเริ่มเข้าใจแล้ว ข้าขอไหว้พระราชินีและเจ้าชาย เธอคือหญิงแก่ที่อ้วนท้วนจากสุสานเมื่อหกปีก่อน แทบจะเป็นคนละคนเลย เร็ว ไม่ได้เจอกันหลายปี เจียงซื่อหยวน กลับมีรูปร่างและใบหน้าที่งดงาม สองมีบุคลิกภาพที่โดดเด่น ข้าดูแล้วรู้สึกพอใจมาก หกปีแล้วที่ไม่ได้เห็นบริษัท ไทโฮยังคงดูมีออร่า สดใสและโดดเด่น นี่แหละที่เรียกกันว่าหญิงสาวในตำนานที่อ้วนดุจหมู คุณหนูใหญ่จากตระกูลเจียง ช่างงดงามจริงๆ รูปลักษณ์ที่ดูสดใสและสง่างาม ถ้าเปรียบกับสามจากตระกูลเจียง แทบจะไม่อยากมองเลย เธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง จะมีเหตุผลอะไรที่จะเหนือกว่าข้า แม่คุณมาแล้วหรอ ลูกๆที่น่ารัก เจียงซื่อหยวน คุณรู้ดีว่าวันนี้เป็นวัน วันที่สำคัญสำหรับข้ากับพี่ชายยุ คุณแต่งตัวแบบนี้เพื่อดึงดูดคนใช่ไหม หวังให้คนสนใจ คุณ คุณตั้งใจอยากดึงพี่ชายยุไปหอคอยไฟ คุณตั้งใจที่จะดึงพี่ชายยุ น้องสาว ทำไมคุณถึงดูใจร้ายขนาดนี้ เป็นเพื่อการแก้แค้นสังคมหรือเปล่า วาจาที่เฉียบคม ถึงอย่างนั้นก็ต่างจากคุณหนูที่น่าเบื่อในกรุงปักกิ่ง เป็นคุณหนูที่น่าเบื่อ ตรงใจข้าเหลือเกิน ข้าสังเกตเห็นนางเจียงซื่อหวน ยิ่งวันยิ่งชอบนางมากขึ้น วันนี้เป็นวันดีของโรเอ๋อ ต้องไม่ให้เสี่ยวเคออ้ายมาเด่นเกินไปนะ เจ้าพอมีอารมณ์ห่วงใยเรื่องนี้อยู่หรือ ถ้านางไปฟ้องไทโฮ่ว่าเราเฆี่ยนตีหรือทำร้ายเขานั้น นั่นคงทำให้ตระกูลเจียงของเราแตกสลาย ต้องเลือกคนที่เหมาะสม ไล่นางสาวที่ขัดขืนออกไป สตรีผู้กล้าหาญ กล้ามาปลอมตัวเป็นคุณหนูตระกูลเจียงของข้า ไม่เพียงแต่ทำลายงานแต่งของลูกสาวข้า แต่ยังมุ่งหวังจะหลอกลวงไทโฮ่ ใช่ คนที่มา ไล่คนหลอกลวงคนนี้ออกไป ขอแค่ยืนยันว่าเธอไม่ใช่เจียงซื่อหยวน ไทโฮ่จะไม่ออกหน้าเพื่อคนหลอกลวง เจ้าปลอมตัวเป็นลูกสาวของตระกูลเจียง ที่แท้เจ้ามีเป้าหมายอะไร สาวสวยราวกับเทพธิดานี้ ที่แท้เป็นคุณหนูตระกูลเจียงที่ปลอมตัว เลือดของมนุษย์เข้มข้นกว่าน้ำ เลือดกระต่ายเข้มข้นน้ำพระราชา ในโลกนี้มีพ่อแท้ๆที่ไม่ยอมรับลูกสาวไหม ไม่มีเหตุผลที่ไม่ยอมรับลูกสาวแท้ๆ อย่างที่เห็น เธอเป็นการปลอมตัวจริงๆ ไทโฮ่โปรดพิจารณา เมื่อเดือนก่อน ข้ารับใช้ในบ้านไปส่งการ์ดเชิญให้พี่สาว ข้ารับใช้ในบ้านไปส่งการ์ดเชิญให้พี่สาว เธอยังคงเป็นคนที่หนักเกือบ สองร้อยปอนด์ นี่ยังเพียงแค่หนึ่งเดือน จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ เธอต้องเป็นการปลอมตัวแน่นอน